จิตหมอดูตาทิพย์ คุณผู้ชมสามารถนัดเวลาดูดวงกับผมได้นะครับ ยี่สิบห้า นาทีสี่คำถาม จะได้คำตอบทุกอย่างที่อยากจะรู้ในอนาคต ชีวิตคนเราต้องมีหมอดูประจำตัวนะครับ อย่ามองเรื่องการดูดวงเป็นเรื่องของความงมงาย แต่ความเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็เราก็อยู่กับการดูดวง การทำนายดวงพยากรณ์ มาหลายร้อยปีเป็นพันปี ฉะนั้นการดูดวงมากกว่าสถิติก็คือการดูดวงด้วยพลังจิต คือการใช้สมาธิขั้นสูงนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเชื่อก็ลองดู ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร เพราะว่าชีวิตของเราเราต้องเลือก แต่ถ้าเราเลือกด้วยความไม่มีปัญญา ความหมายก็คือการรู้ไม่เท่าทัน กับตัวเอง กับความคิดตัวเอง กับอารมณ์ของตัวเอง เราอาจจะประเมินอะไรที่ผิดก็ได้ ฉะนั้นเขาเรียก underestimate คือแบบไม่เขาเรียกว่ามีความคิดที่แบบคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นไปได้ ฉะนั้นคุณผู้ชมวันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของเวลาเกิดกัน คุณผู้ชมเกิดเวลาอะไรกัน จะบอกให้นะครับว่าคนเราถ้าเราไม่ได้ฝึกปฏิบัตินะ แล้วเราเป็นแค่คนธรรมดาทั่วไปเหมือนใครหลายๆคนแม้กระทั่งตัวผม เราเกิดมาให้มาเป็นร่างของมนุษย์อะเราเลือกเกิดไม่ได้นะ มันต้องก่อนเกิดว่าเราเป็นใครมาจากไหน แล้วเราก็จะเกิดซ้ำซากแบบนี้แหละ ซ้ำแล้วซ้ำอีกในสิ่งที่เราต้องทำและเป็น เราจะไม่เคยออกนอกวงโคจรของความที่เราเป็นและสิ่งที่เราทำ เราจะปฏิบัติตัวอยู่ในรูปของความเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทไหนก็ช่าง เราก็จะทำอะไรแบบเดิมๆ มีความคิดแบบเดิมๆ เหมือนกับครูสั่งสอนเรา เราได้แค่นี้แหละ หรือเราตัดสินใจอะไร เราตัดสินใจได้แค่นี้แหละ แต่บางคนทำไมเขาตัดสินใจได้แยบยลแล้วก็ละเอียด แล้วก็มีความเขาเรียกว่าผิดพลาดน้อยที่สุด ก็เพราะว่าตัวปัญญา ปัญญาเท่านั้นที่จะทำให้เขาไม่หลงผิด ฉะนั้นความไม่หลงผิดมันก็จะทำให้เขาเกิดใหม่ ในรอบต่อไปที่มีคุณภาพชีวิตมากขึ้น บางคนก็ยึดติดกับทรัพย์สิน อยู่กับความทุกข์ทรมานน้ำท่วม ขอเฝ้าทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติ อยู่กับน้ำท่วม นอนกอด แล้วก็มองเห็นแล้วก็เศร้า กลัวขโมยขโมยขโจรมาเอาของที่บ้านไปในยามน้ำท่วม ก็มีนะครับ หรือบางคนก็ไม่อยากจะจากไปไหนก็อยู่ได้ถ้าน้ำมันจะท่วมอีกก็ยอม หรือแผ่นดินจะไหวอยู่ใกล้กับภัยสงครามทั้งๆที่เขาเตือนด้วยนะครับบอกว่าให้ออกนอกพื้นที่เพราะเดี๋ยวจะยิงถล่ม หรือว่าภัยพิบัติหรือว่าข้อขัดแย้งระหว่างชายแดนกับชายแดน ระหว่างประเทศ มันไม่มีความปลอดภัยแต่เราก็ยังอยู่เพราะเราคิดว่ามันเป็นบ้านเกิดแล้วเนาะ ไม่มีอะไรผิดถูกครับแต่ชุดความคิดนี้จะส่งผ่านไปสู่การเกิดใหม่ ชีวิตคนเราสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยการเกิดใหม่ในร่างเดิม คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคนเกิดมากมายในแต่ละวันแล้วก็คนตายมากมายแต่ละวันทำไมต้องตายเวลานี้ทำไมต้องเกิดเวลานี้ มันมีที่มา การเกิดและการตายมีการทดแทนกัน มันเหมือนคลื่นน้ำเมื่อฝั่งหนึ่งเกิดฝั่งหนึ่งต้องตายเพื่อให้เกิด balance ของพลังงาน ถ้าคุณผู้ชมเชื่อเรื่องของไมโครชิป สมองของเรามีตัวพลังงานบางอย่าง เป็นคลื่นเล็กๆที่ควบคุมระบบประสาท ระบบการทำงานทั้งเรื่องของจิตใจ ทั้งเรื่องของระบบประสาทสมองกล้ามเนื้อ ตัวนี้เราเรียกว่าไมโครชิป มันเป็นมากกว่าคำว่าจิตวิญญาณ แล้วถ้าเรารู้ลึกไปถึงตรงนั้น เราจะรู้ว่ามันเป็นแผนที่หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เราไม่เคยรู้ว่าเราเปลี่ยนมันได้ ฉะนั้นถ้าชุดไอตัวไมโครชิปหรือตัวชิปเนี้ยไมโครชิปตัวเนี้ยที่เล็กๆเนี้ยที่อยู่หลังท้ายกะโหลกเรา แล้วเราสามารถถอดรหัสแล้วเปลี่ยนมัน พอเราเปลี่ยนมันเราจะเปลี่ยนชีวิต โดยไม่ต้องรอความตายแล้วไปเกิดใหม่ แต่หารู้ไหมเราอาจจะต้องใช้ชีวิตแบบเดิมๆ จนก็จนแบบเดิม ตายก็ต้องตายแบบเดิม ถูกฆ่าตาย หรือตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บ หรือตายด้วยความประมาท มันก็จะตายแบบเดิมๆ แต่วันนี้เนี่ยชีวิตเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ เราสามารถถอดรหัส เหมือนเรากำลังจะแฮกระบบเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ของใครสักเครื่องหนึ่ง แล้วเราไปเซตระบบใหม่ โดยเฉพาะเราไม่ได้เซตแค่ตัวซอฟต์แวร์นะ เราเซตตัว operating system เราเซตตัว mainframe ตัวที่ใหญ่ที่สุดที่เป็นตัวควบคุม ความคิดอารมณ์นิสัยของเรา แล้วเราใส่รหัสใหม่เป็นซอฟต์แวร์ใหม่ ที่มีแต่ความมั่งคั่ง ฟังแล้วมันเหมือนกับเรื่องของเอ่อโลกแห่งจินตนาการ แต่ถ้าคุณผู้ชม อยากจะเปลี่ยน เหมือนง่ายๆทำไมคนเกิดวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธเกิดเหมือนกันวันเดียวกัน ทำไมมีพฤติกรรมนิสัยใจคอใกล้เคียงกันจนเหมือนกัน แต่ถ้าผมทำนายดวงแล้ว คนมีไม่กี่ประเภท เพียงแต่ว่าเราไม่เคยเรียนรู้คนประเภททั้งหมด แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ถ้าเราหั่นมันออกไป แล้วก็ขจัดมันออกไปจากคนประเภทต่างๆเราจะกลายเป็นคนใหม่ในร่างเดิม เราสามารถถอดรหัสได้นะครับ เขาเรียกว่าเวลาเกิดใหม่หรือเวลาจุติเกิด มันเป็นเรื่องที่อาจจะใครหลายๆคนที่ดูรายการผมอาจจะรู้จัก คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคนเกิดในแต่ละช่วง มันบอกถึงนิสัยแต่ละคนนะ แล้วมันก็ซ้ำๆด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะทำนายให้ไหม ทั้งหมดแล้วต้องเกิดใหม่ในร่างเดิม เมื่อไหร่ที่คุณผู้ชมอยากจะประสบความสำเร็จอยากรวยอ่ะอยากหมดหนี้อยากหมดหนี้หมดรวยไหม เกิดใหม่ในร่างเดิม ใช้ลมหายใจโพเพทัส หายใจเข้าสุดกลั้น หายใจออกสุดกลั้นเข้าไปเปลี่ยนแปลง ตัว operating system ของเราตรงนี้ ตัวชิปที่อยู่หลังท้ายกะโหลก ใส่รหัส ใส่ความทรงจำใหม่ มากกว่าการสะกดจิตนะ แล้วก็ใส่ เขาเรียกว่าซอฟต์แวร์ใหม่ ซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราทั้งชีวิต ทั้งหมดแล้วเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับรายการผมมันเหมือนกับไซไฟ เป็นสิ่งที่อาจจะดูเหลือเชื่อ แต่ถ้าใครติดตามผมจะรู้ ปัจจุบันผมอายุห้าสิบห้าปี ผมเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยการใส่รหัสใหม่ ตั้งแต่สามขวบ ผมรู้จักลมหายใจโพเพทัสเพราะมีสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลก เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตผม มาเล่นกับผมตอนเด็กๆแล้วก็สอนผมเรื่องของลมหายใจโพเพทัส แล้วผมก็เปลี่ยนรหัสใหม่จากความยากจน เป็นคนที่ไม่มีหนี้สินเลย ผมเป็นคนไม่เคยมีหนี้สินนะครับ ไม่เคยมีความทุกข์ เพราะผม ใช้โครงสร้างใหม่ที่ไม่มาจากรูปแบบของความเป็นมนุษย์ ผมไม่ได้จมปลักอยู่กับความทุกข์ ผมไม่ได้จมปักอยู่กับสิ่งเดิมๆผมอยู่กับปัจจุบันแห่งความสุขทุกๆขณะ แล้วเราก็เป็นตัวกำหนดความสุขนั้น ทุกรูปแบบ ฟังเรื่องสวยงามคิดเรื่องสวยงามดูเรื่องสวยงามสัมผัสเรื่องสวยงาม เป็นสิ่งที่เราทำได้นะ เราต้องหยุด แต่การที่จะหยุดตรงนี้ได้มันต้องเปลี่ยน ถ้ามันไม่เกิด มันจะไม่ดับ ถ้ามันไม่มีการเกิดมันจะไม่ดับแสดงว่าเกิดดับมันเกิดจากการเกิดมันต้องดับแต่คนเรามันดับไม่เป็นมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนคนวิตกกังวล เหมือนคนที่คิดมาก มันเกิดอย่างเดียวมีแต่ความคิดมากความโลภความหลง แต่มันดับไม่เป็น แต่ถ้าเราไปหาต้นตอว่าไม่ควรที่จะให้เกิด มันจะไม่มีสิ่งใดต้องมาดับ ให้อารมณ์ความคิดของเรานิ่งเป็นเรื่องเดียว มันเป็นเรื่องยาก ถ้าเราไม่ได้ฝึก แล้วผมฝึกมาตั้งแต่สามขวบ ปัจจุบันนี้ผมอายุห้าสิบห้าปี ห้าสิบสองปีเต็ม ผมว่า ผมบอกความลับนี้ได้ โดยที่คุณผู้ชมไม่ต้องมานั่งค้นหา เพียงแค่ลองเปลี่ยนลมหายใจที่มีอยู่ ลองเปลี่ยนเป็นลมหายใจโพเพทัสดูครับ หายใจเข้าสุดกลั้นหายใจออกสุดกลั้น ไม่ใช่เรื่องยาก ลมหายใจนี้เปลี่ยนจริงๆเวลาเกิดใหม่ในร่างเดิมสามารถทำได้